สวัสดีดัสสวัสดีสาสีมาแล้วสาสีมาแล้วสวัสดีจ้า <laughs> ถ่ายรูปกระทะบ่เห็นแม่นหยังนี่จะเฮ็ดอิหยังสู้กินต้องสงสัยและใสสงค่ะมื้อนี้จะผัดยอดอ่อน
บ่
หรือว่าต้นอ่อนทานตะวันที่ข่อยปลูกเองนี่จ้าออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้ใดบ่ฮู้จักยกมือขึ้น <laughs> เกิดได้ไงมาถ้าปานนี้ผู้ใดบ่เคยกินยกมือขึ้นมันบ่แม่นเรื่องแปลกดอกจ้าที่ผู้ใดบ่รู้จัก หรือว่าผู้ใดบ่เคยกิน เยอะแยะค่ะ แต่มื้อนี้จะทำการให้ทุกคนรู้จักว่ามันสิกินจั่งใดสแต็กแบบใด ง่ายมากง่ายมากสรรพคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายก่ายกองเด้อจ้าเว้าไปหลายก็สิว่าโม้สรรพคุณหลายอย่างคักไปนั่นแท้ถ้าผู้ใดกินสดกับแนะนำเมนูตำบักหุ่งเลยจ้า กินง่ายเนาะกับป่นกับแจ่วลวกผักซุปหน่อมงหน่อไม้ได้เบิดทุกแนวซุอย่างแล้วแต่สิกินค่ะหรือว่ายัดเข้าปากยำซื่อๆก็โอเค อุ้ยก็ครั้งว่าคนบ่เคยกินรสชาติมันจะเป็นจังไดล่ะสูหูมาใกล้ๆจ้าสิบอกแล้วจ้ากรอบและหวานจ้า
เอา
เอาเป็นว่าลองเบิ่งจ้ะลองเบิ่งอย่าให้ข่อยตั๋วนำเหนอเมนูแรกคือง่ายๆ basic basic ก็คือไปผัดน้ำมันหอยนี่นะจ้าแบบนี้คือผัดง่ายกินง่ายก็เฮ็ดง่ายเด้อจ้า
แล้ว
ตั้งกระทะฮ้อนๆแล้วก็เอาผักลงไปทานตะวันไปผัดห้า สี่ สาม สอง หนึ่งยกขึ้นเลยล่ะจ้าแค่นั้นก็พอผัดแค่มันสลบเด้อจ้าบ่ต้องให้มันสุกตบแค่สลบพอจ้าก็เห็นข่อยผัดโดนๆว่าแม่นจ้าข่อยต้องการทดสอบปริมาณที่ข่อยขายไปซ้ำนี่เฮาผักให้มันสุกๆมันสิได้ยวบซ้ำใดเลยจะผัดแบบใดให้สมราคาบ่หรือว่าเราจะต้องเพิ่มปริมาณให้หลายๆขึ้นให้มันจุใจกับลูกค้าที่ซื้อไปนะจ้าเอาคือว่าจังซั่นมันสิบ่ขาดทุนดีสาสีเข้าใจบ่ว่าปลูกเองจะปลูกเองนะ
บะ
ขาดทุนบ่ว่าแต่ว่าเสียหน้าบ่ได้เด้อจ้าให้ลูกค้ากินแบบอิ่มหนำสำราญแต่เราได้กำไรน้อยๆแต่ว่ากินของข่อยทุกมื้อได้เด้อล่ะให้หลายแล้วก็เดย <laughs>